ลองฝึกเป็นคนปล่อยผ่านเรื่องเล็กๆ ฝึกมองข้ามความหยุมหยิม ฝึกใจดีกับตัวเองและคนอื่น ฝึกมองโลกในแง่ดีดูบ้าง ฝึกให้อภัยขอโทษและขอบคุณให้เป็นนิสัย บางเรื่องมันเล็กเกินกว่าจะเอามาบั่นทอนความสุขในหัวใจ อย่าคิดล่วงหน้าและอย่าคิดไปเองกับสิ่งที่ยังไม่เกิด ถอยห่างจากบุคคลและพื้นที่ toxic เข้าไว้ ใกล้ชิดกับคนทัศนคติดีปลุกพลังบวกให้กับเรา ชีวิตมีเวลาน้อยเกินกว่าที่จะใส่ใจเรื่องที่ไม่สำคัญ โฟกัสคนที่รักเราเห็นคุณค่าในตัวเรา และให้เวลากับตัวเองให้มากกว่าสนใจเรื่องของคนอื่น เรายื่นความสุขให้กับคนอื่นได้ แต่อย่าลืมยื่นความสุขให้กับตัวเอง หยิบขยะออกจากหัวใจให้บ่อย เติมน้ำในหัวใจให้ถี่ แล้วพื้นที่ของความสุขจะกลับมา เนื้อหาบทความ ไลลาบุญพิษ อันฮัมดุลิลละหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ เป็นข้อคิดข้อเตือนใจในการใช้ชีวิต อินชาอัลเลาะห์